ไง ฟื้นแล้วเหรอพี่นึก
ไอ้กัน นายองอาจ มอบตัวก็เถอะ ยังไงพวกแกก็ไม่รอดหรอกแกเชื่อฉัน ไม่รอดเหรอ
และฉันจะคอยดู
ไอ้กัน ฉันบอกให้มอบตัวแกเชื่อฉันเถอะ
ไม่ต้องมาพูดมาก เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
เฝ้าอาจารย์นึกไว้ให้ดี
ครับนาย
มันมัดนั่นอย่างนี้วะ นี่มันเขากวางนี่วะ นี่พวกมันซ่อนอวัยวะสัตว์ไว้ที่นี่
จ่าครับ
คุณเบอร์สามครับ
จ่าเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ มันรัดแน่นมากเลยครับ
ไปครับจ่า
เดี๋ยวครับคุณเบอร์สาม พวกมันซ่อนซ่อนของไว้ที่นี่ครับ เขากวาง งาช้างด้วยเออคุณเบอร์สามครับเอาไงดีครับ
ผมว่าตอนนี้ที่นี่ไม่ปลอดภัยครับออกไปจากที่นี่ก่อนนะครับ ไปครับจ่า เฮ้ยจ่าเดี๋ยวครับ
มีอะไรครับคุณเบอร์สาม เฮ้ย
ว่าแล้ว แกต้องมาช่วยเพื่อนของแก ทิ้งปืน ฝีมือระดับแก อย่างเดียวฆ่าลูกน้องยังได้สองสามคน เพื่อนแก ตายแน่
คุณเบอร์สามครับ ลุยเลยครับ ไม่ต้องเป็นห่วงผมครับ
ว่าไง ทิ้งปืนซะ เร็ว
คุณเบอร์สามครับ คุณเบอร์สาม
เฮ้ย
เฮ้ย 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 ไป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  คุณภาษาผม คุณภาษาครับไอ้บ้าไป เฮ้ยพวกแกจะทำอะไรทำฉันได้คุณภาษา ไอ้บ้าเฮ้ยไอ้กัน
จ่า จ่าครับ จ่า จ่าเป็นอะไรไหมครับ
เอาเบอร์สาม เบอร์สามเป็นไรป่ะครับ
นิดหน่อยครับ
ผมไม่เป็นไรครับ อุ้ย ไอ้ทำไมมันล็อกแน่นอย่างนี้วะไอ้บ้าเอ้ย
ฟื้นกันมาทันเวลาพวกเราส่งของพอดีเลย
แกน เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ ไอ้บ้า คุณเบอร์สามครับ นี่มันน้ำมันเลยครับ
ก็ใช่นะสิ น้ำมันไง ฉันจะเผาพวกแก เป็นเชื้อเพลิงเผาป่าสักช่วง จะได้ตัดเส้นทาง จะได้ไม่มีใครมาตามพวกฉัน เวลาที่ฉันไปส่งของไง
โอ้ย
ลาก่อน
เอาเดี๋ยวคุณเบอร์ห้า วางมันมัน ไอ้แดน ฆ่ามันเลย คุณมาสารระวังครับ ไอ้กัน อย่ายิง
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงฉันฉันยอมแล้วฉันยอมแล้วอย่ายิง
พี่นึก พี่นึกอย่านะ เราพี่น้องกันนะเรารู้จักกันนะ รู้จักกันเหรอ ไอ้ชั่วไอ้สารเลว
ร้องครวญนะสินะไอ้แก่นเป็นไงล่ะ ถูกมัดบ้างมีความรู้สึกเป็นยังไงฮะ ยังไม่สำนึก เอ็งเตรียมตัวไปกินข้าวแดงในคุกได้แล้วไอ้แก่น เออคุณประสานครับ
ครับจ่า
ในฐานะเราสองคนเนี่ยฝ่าฟันร่วมเป็นร่วมตายกันมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผม จับก้นคุณเบอร์สามด้วยนะครับ คือ ผมอยากจะเป็นคู่จิ้น กับคุณเบอร์สามอ่ะได้ไหมครับ หน่วยซิลของเราจะได้มีคู่จิ้นคู่ที่สองเลยนะครับ
อืมก็ไม่เลวนะครับจ่า
<laughs> ขอบคุณครับผมเป็นไงเหยินอดมีคู่จิ้นเลยเหยิน
สัตว์ทุกชนิดล้วนมีจิตวิญญาณ พวกเขามีความรู้สึก มีเลือดเนื้อ มีชีวิตจิตใจเหมือนพวกเราทุกคน ได้โปรดอย่าทำร้ายเขาเพียงเพราะว่าเขาไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์
ขออนุญาตครับผู้กอง ผมเอารายงานที่ผู้กองสั่งให้ทำมาส่งครับ
ไม่ต้องหรอกวิน ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าที่คุณทำไปทั้งหมด เพราะต้องการปกป้องดินแดนกับจันนึก ฉันเองต่างหากที่เข้าใจคุณผิด ฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ ผมดีใจนะครับ ที่ผู้กองเข้าใจผม
ลุงจะเอาเงินจำนวนนี้ มาเลี้ยงดูเด็กๆ อ้าวหนูเป็นไรเปล่านะเดี๋ยวลุงมาช่วยนะ
ลุงก็รู้นี่ครับว่าสังคมอ่ะก็จะสนใจพวกเราแค่ช่วงแรกๆหลังจากนั้นอ่ะ ทุกคนก็จะลืมเราไปเอง
ทำอะไรวะ
อ๋อเป็นไวรัสชนิดพิเศษที่ฉันสร้างขึ้นมา